โครงการด่านเก็บค่าทางด่วนแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow นะครับ ล่าสุดเปิดมาใช้งานแล้วคนก็ไม่รู้วิ่งผ่านกันอีลุงตุงนางโดนค่าปรับสิบเท่ากันอ่วมอรไทยไปเลยนะฮะจนทำให้อธิบดีกรมทางหลวงต้องออกมาแก้ปัญหานี้บอกว่าเราจะคืนค่าปรับให้ทุกคนนะจ๊ะ อันนี้คนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยเก็ตนะผมเล่าก่อนตอนนี้ในเขตกรุงเทพกับปริมณฑลนะครับตรงโดยเฉพาะพวกทางด่วนวงแหวนรอบนอกเนี่ยเส้นรอบเมืองเนี่ยตอนนี้จะมีระบบใหม่ครับที่ใหม่กว่า Easy Pass อีกนะครับเป็นระบบผ่านด่านเก็บค่าทางด่วนโดยที่ไม่ต้องมีไม้กั้นเขาเรียกว่า M-Flow นะครับ คือระบบเนี้ยเป็นระบบที่เมืองนอกส่วนใหญ่เขาใช้กันอยู่แล้วแล้วมันเป็นระบบที่ดีเพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังทดลองกันในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็ดีเดย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทดลองใช้แล้วก็เปิดใช้เลยพอเปิดใช้เลยเนี่ยอันดับแรก การประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงนะฮะซึ่งผมว่ายากมากนะ ผมว่าคนบางคนเนี่ยบางทีเห็นป้าย M-Flow หรือเห็นข้อมูล M-Flow ยิงเข้ามือถือมาแล้วถ้าเราไม่สนใจเราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีแล้วเราจะมาเดือดร้อนตอนไหนรู้ไหมตอนที่เราวิ่งเข้าทางด่วนแล้วอะไรวะ M-Flow <laughs> ส่วนใหญ่เราจะมาเดือดร้อนกันตอนนั้นนะฮะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะพยายามประชาสัมพันธ์มากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่เห็นเพราะว่าเราไม่สนใจไงใช่ไหมฮะพอเริ่มใช้ปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาทันทีครับนะฮะด่านทับช้างด่านอะไรนะวงแหวนที่เขามีอยู่ในเมืองกรุงเทพยังไม่มีนะผมยังไม่เจอเลยปัญหาคือด่านทางด่วนบ้านเราอะนะมันต้องแบ่งเป็นกี่อย่างอะ ช่องจ่ายเงินสดเหมือนเดิมซึ่งทุกวันนี้เหลือประมาณ สองสาม ช่องแล้วเหลือน้อยมากบีบบีบหัวใจผู้ใช้มากๆกับ Easy Pass Easy Pass ก็สะดวกดีมีคนเริ่มใช้เยอะแล้วก็เริ่มขยาย Easy Pass ให้มีคนใช้เยอะขึ้น หนึ่งช่องบ้างสองช่องบ้างสามช่องบ้างบางช่วงวงแหวนมี สี่ห้า ช่องเลยนะฮะ Easy Pass เยอะเลยแล้วพอมีระบบใหม่เข้ามาสมมติด่านมีทั้งหมดสิบช่องคุณก็ต้องแบ่งเพิ่มมาใส่ช่อง M-Flow เข้าไปอีก แล้วช่อง M-Flow เนี่ยจะไม่มีไม้กั้นเลยซึ่งมันใช้เทคนิคในการสแกนเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่า imaging scanning คือใช้กล้องจับป้ายทะเบียนเลย แล้วไม่ต้องมีไม้กั้นไงมันสามารถสแกนได้ก่อนล่วงหน้าแล้วเราวิ่งมาเนี่ยทำความเร็วได้เลยนะครับคือถ้าช่องมันไม่แคบเนี่ยเราวิ่งผ่านเร็วๆเลยเขาบอกว่าสเปคมันเนี่ยสามารถสแกนได้ทันถ้าเราวิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอันนั้นน่ะน่าจะเกินความเร็วที่ทางด่วนหรือทางด่วนกำหนดไปแล้วทางด่วนหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมเอออันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าเส้นวงแหวนให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเออใช่ใช่เส้นไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นขอไปคนก็ไม่รู้จักมาถึงปุ๊บ M-Flow อะไรอ่ะแล้วที่สำคัญรู้ไหม เขามีป้ายเขียนด้วยไม่ได้เป็นสมาชิกห้ามเข้าโอ้โห ยวิ่งมาปั๊บเจอ M-Flow ไม่ได้เป็นสมาชิกห้ามเข้าเลี้ยวออกพอเลี้ยวออกปุ๊บไอ้นี่ไอ้นี่จะไปช่องเงินสดนะ M-Flow อยู่นี่ไอ้นี่มี M-Flow จะไป M-Flow ไอ้นี่มี Easy Pass จะไป Easy Pass ไอ้นี่มีเงินสดแต่ว่าอยู่ขวาสุดช่องเงินสดอยู่ซ้ายสุดก็แม่ เล่นเป็นถักโคเชกันเลย <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้นะฮะคนก็ด่ากันใหญ่เลยอุ้ยรถติดหน้าด่านระบบ M-Flow อะไรกันเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยมีปัญหา มองให้ออกนะคุณผู้ชมผมอะรู้ตั้งนานแล้วว่าจะมีระบบ M-Flow เนี่ยแล้วผมก็อยากทดลองใช้มากแต่ผมเป็นคนบ้านอยู่ในเมืองขอโทษ <laughs> ไม่ได้ขิงบ้านอยู่ในเมืองคือไม่ต้องออกนอกเมืองไม่ต้องใช้วงแหวน ก็เลยไม่ได้ใช้ไงใช่ไหมฮะผมก็ใช้ Easy Pass ตามปกติ M-Flow อะดีคือมันสามารถวิ่งผ่านได้สแกนเร็วไม่มีปัญหาแล้วไม่ต้องมีบัตรอะไรเลย M-Flow เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีข้ออ้างเรื่อง Easy Pass ทั้งหมดเลย Easy Pass คนบ่นเรื่องอะไรมั่ง หนึ่งคือเอาเงินไปล่วงหน้าอืมไม่อยากจ่ายเงินล่วงหน้าแต่ใช้มือถือแบบเติมเงิน คุณไม่เคยจ่ายเงินล่วงหน้าเลยนะ <laughs> แหมคนเรานะฮะไม่อยากจ่ายเงินล่วงหน้าอีกคนหนึ่งคนประเภทหนึ่งที่ไม่อยากใช้ Easy Pass ก็คือบอกว่า เออมันเอาไปเบิกไม่ได้เราเป็นพนักงานบริษัทเราต้องเอาใบเสร็จซึ่งใบเสร็จเขาก็ตอนหลังเขาก็พัฒนาให้มันเป็นสามารถดาวน์โหลดใบเสร็จได้ ก็ยังมีคนอ้างอีกบอกว่าบัญชีไม่รับต้องเป็นใบเสร็จของจริงเท่านั้นไม่สามารถดาวน์โหลดแล้วปริ้นเป็นใบเสร็จออกมาบอกว่าอันนั้นเป็นการปลอมแปลงหรือทำขึ้นมาเองหรือเปล่าบัญชีซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่บัญชีแล้วล่ะเราต้องไปคุยกันนะฮะผมเนี่ยสงสัยเรื่องนี้มากคุณผู้ชม ตอนสมัยเป็นลูกจ้างนะ ทำงานอยู่บริษัทนะเป็นลูกจ้างบริษัทนะ จะไปกินข้าวข้างนอกจะไปซื้อของอะไรเข้าบริษัทจะใช้ค่าใช้จ่ายอะไรที่เป็นบริษัทต้องมี บิลใบเสร็จลงชื่อบริษัทชัดเจนมีแวตมีวัดทุกอย่างต้องถูกต้องหมดสะกดผิดตัวเดียวต้องเอากลับไปเปลี่ยนที่ร้าน พอผมเป็นเจ้าของบริษัทเองนะครับผมไปถามบริษัทที่เขาทำออดิตบัญชีเนี่ย ผมถามว่าโทษนะครับถ้าบริษัทผมไม่ต้องเป็นแบบนั้นได้ไหม เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ ไม่มีปัญหาเลย คือรายการค่าใช้จ่ายไหนก็ช่าง ถ้าเจ้าของบริษัทยินยอมและยอมรับว่ามันเป็นจริงเบิกได้หมดครับไม่มีใบเสร็จยังเบิกได้เลยแล้วเอาไปทำค่าใช้จ่ายของบริษัทรายปีได้ด้วย ผมก็แบบว่าโอเคเข้าใจละ เรื่องนี้มันไม่ได้มีปัญหากับบัญชีไง มันมีปัญหาเรื่องความไว้ใจกันแค่นั้นเอง ถ้าเราเชื่อใจกันน่ะ พนักงานบอกขึ้นทางด่วนมาไปปริ้นทางด่วนใบเสร็จทางด่วนจาก Easy Pass พนักงานอาจจะมี Easy Pass อยู่แล้วใช้เงินตัวเองออกแล้วมาเบิกบริษัท ถ้าเจ้านาย เชื่อใจกันน่ะมันก็ต้องเบิกได้ นี่อะไรโอ้ต้องเลิกใช้ Easy Pass แล้วไปใช้แบบเงินสด ซึ่งมันเหลือช่องน้อยเข้าไปเต็มทีวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปเอาใบเสร็จจริงๆมาเพื่อเพื่อที่จะเบิกได้แค่นี้ M-Flow เลยบอกว่าโอเค งั้นเราตัดปัญหาทั้งหมดนี้ รวมถึงคนที่ชอบบ่นด้วยว่า Easy Pass มีปัญหาวิ่งเข้าไปแล้วมันไม่สแกนเอ่อช่วยกรุณาดูฟิล์มกรองแสงรถท่านด้วยนะครับ ฟิล์มกรองแสงท่านเนี่ยเป็นศัตรูกับ Easy Pass เลยเพราะ Easy Pass มันคือ เอ็น เอฟ ซี อาร์ เอฟ ไอ ดี นะฮะมันไม่สามารถส่องได้ถ้ามีอะไรมากั้นบางคนเนี่ยฟิล์มกรองแสงคุณภาพไม่ดีก็ไปกั้น Easy Pass แล้วก็บอกว่า Easy Pass ไม่ดี ผมเนี่ยใช้ Easy Pass มาแล้วรถผมอ่ะใช้ฟิล์มกรองแสงอย่างดียี่ห้อแบบแพงๆเลยที่ผมรีวิวอ่ะ Wincos Wincos นี่ไม่ต้องเจาะเลยนะก่อนหน้านี้มีรถอีกคันหนึ่งใช้ยี่ห้อแบบระดับ สองหมื่น กว่าบาทอะฟิล์มกรองแสง ยี่ห้อเราเย็นอะพูดง่ายๆซึ่งตัวนั้นมันมีเส้นใยโลหะทออยู่มันก็จะมีปัญหากับ Easy Pass นิดนึงแต่ก็ไม่ยากมันแก้ได้ผมแก้ไงรู้ไหมผมก็ตัดฟิล์มเลยไงเป็นช่องสี่เหลี่ยมให้อีตัว Easy Pass เนี่ยมันออกไปได้ ผมไม่เคยมีปัญหาวิ่งเข้าด่านทางด่วนแล้วมันไม่ตีดหรือมันไม่เด้ง ผ่านได้ตลอดไม่เคยมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นคนที่บ่นว่าไอตัว Easy Pass สแกนไม่ติดไม่ผ่านเข้ายากใช้ยากบางคนนะถอดออกมาเปิดกระจกลงแล้วยื่นขึ้นไป ยื่นเบี้ยวอีกยื่นไม่ตรงเซ็นเซอร์ก็สแกนไม่เจออีกแล้วเป็นไงเดือดร้อนคันหลังไม่ต้องย้อนกลับมาเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก ผมเจอแบบนี้นะผมเซ็งมากๆนะฮะอยากจะบีบแตรค้างเอาให้แบตเตอรี่หมดกันไปเลยเบื่อจริงๆนะฮะ เขาก็เลยเนี่ยทำออกมาบอกงั้น M-Flow เนี่ยคือทางแก้หมดเลย เพียงแต่ว่า กรมทางหลวงการทางพิเศษตอนนี้นะที่เขาทำอยู่เนี่ยวิธีการของเขามันอาจจะไม่ค่อยดี M-Flow เนี่ยไม่มีบัตร ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่มีบัตรไม่มีตัวสแกนอะไรเช่นคุณจะไม่มีปัญหา คุณไม่อยากจ่ายเงินก่อนใช่ไหม ก็ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนเพราะอะไรวิ่งปี๊ดแล้วค่อยหักบัตรเดบิตเครดิตคุณใช้บริการก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินคนที่มีปัญหาแต่ยังใช้บัตรเติมเงินอยู่คุณก็ต้องหมดปัญหานี้แล้ว ใช่ไหมครับแล้วที่สำคัญคือถ้าเป็นเมืองนอกนะ M-Flow เนี่ย ลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนก็ต้องผ่านได้เพราะมันไม่มีไม้กั้นแล้ว พอมันไม่มีไม้กั้นแล้วคุณจะไปคุณจะไปจัดระเบียบผู้คนทำไมอ่ะจริงๆอ่ะ M-Flow ที่ถูกต้องอ่ะต้องไม่มีด่านเลยเอาด่านออกไปเลยมันจะได้วิ่งทะลุไปเลยแล้วก็สแกนอย่างเดียว ปัญหาที่เหลือเราจะเหลือแค่สองปัญหาการทางพิเศษ หรือกรมทางหลวงฟังผมนะฮะ ถ้าคุณเอาด่านออกไปเลยนะตอนนี้คุณตัดสินใจนะวิธีแก้นะผมจะบอกให้เป็นวิธีที่ดีแล้วคุณจะได้การพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก คุณเอาด่านออกไปเลยแล้วไม่ต้องมีเงินสดอีกต่อไปคนที่ใช้ Easy Pass อยู่แล้วนะดึงข้อมูลจาก Easy Pass มาเข้า M-Flow ให้หมดแล้วหักเงินจากในการ์ดของเขาเนี่ยในในกระเป๋าตังค์ของ Easy Pass เนี่ยค่อยๆหักจนหมดแล้วกลับเข้าสู่ระบบปกติ คุณจะเหลือลูกค้าแค่สองประเภทหนึ่งคือคนลงทะเบียนกับคนไม่ลงทะเบียน จริงๆตอนนี้ต้องไปเอาไอ้ป้ายว่าไม่ใช่สมาชิกห้ามเข้าต้องเอาอันนั้นออกก่อนเลย เพราะอะไร เพราะมันก็มีคนเข้าไปไง แล้วคุณก็มีปัญหาตรงที่ว่าคุณไปตั้งค่าปรับ วิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกเขาจะมีค่าปรับแต่เขามีกำหนดเวลาว่าคุณต้องจ่ายภายในสองวัน ถ้าจ่ายภายในสองวันก็ไม่เสียค่าปรับแต่ปัญหามันคืออะไรรู้ไหมคนวิ่งเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ตัวแต่วิ่งผ่านมาแล้ว ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองต้องไปจ่ายเงินที่ไหนเอ้าระบบอะไรว่าแต่เราผ่านมาแล้วอ่ะ กูผ่านมาแล้วอ่ะแล้วกูจะต้องไปจ่ายตังค์ที่ไหนงั้นกูก็ไปจ่ายแล้วกัน <laughs> ระบบทวงเงินน่ะคุณทำได้ไหมในสองวันตอนนี้คุณทำไม่ได้ไงที่มันเป็นปัญหาเพราะอย่างนี้คือคุณบอกคุณตั้งกฎไว้ว่าเกินสองวันปรับสิบเท่ากว่าคนคนนั้นจะรู้ว่าเขาผ่านโดยที่เขาไม่ได้จ่ายตังค์แล้วเขาต้องไปจ่ายเงิน มันคือส่งจดหมายมาที่บ้านหรือส่งใบเตือนหรืออะไรมาที่บ้านนั่นคือวันที่สี่แล้วครับทุกคนก็โวยวายกัน อะไรอ่ะให้จ่ายเงินภายในสองวันแต่มาเตือนวันที่สี่ มันก็โดนค่าปรับกันหมดสิตอนนี้คุณรู้ไหมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอธิบดีกรมทางหลวงเขาบอกว่าตอนนี้ มีผู้ที่จ่ายค่าปรับไปแล้ว สองหมื่น รายอันนี้คือก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตอนหลังเขาก็เลยออกมาเขาค้นพบปัญหาแล้วว่าเขาเจอปัญหานี้ใช่ไหมเขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวยกเลิกค่าปรับก่อน เลื่อนออกไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม แล้วไปปรับปรุงระบบก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็จะคืนค่าปรับให้สำหรับคนทุกคนที่มาจ่ายค่าปรับไปแล้วผมอะแนะนำอย่างนี้เลย เอาด่านออกไปเลย แล้ววิ่งเข้าไปเลยครับ คุณจะเหลือลูกค้าแค่สองกลุ่มคือคนที่ลงทะเบียนกับคนที่ไม่ลงทะเบียน คนที่ไม่ลงทะเบียนคุณก็ยืดระยะเวลาให้เขาหน่อยให้ระบบแจ้งเตือนของคุณเนี่ยมันไปแจ้งเตือนเขาได้ว่าคุณวิ่งผ่านนะ โดยที่คุณไม่ได้เป็นสมาชิกเพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายเงินมาส่ง คิว อาร์ code อะไรก็ได้ให้เขาสแกน คือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมเป็นสมาชิก ก็ปล่อยเขาไป คุณก็ส่ง คิว อาร์ code ไปที่มือถือเขาส่งไปที่บ้านเขา แล้วเขาก็สแกนจ่าย มันก็เหมือนพร้อมเพย์เขาอยากจะเขาวิ่งผ่านแล้วเขาอยากจะจ่ายเขาคือเขาต้องจ่ายแล้วถ้าเขาไม่จ่ายเขาก็โดนค่าปรับคุณก็ทิ้งไว้ว่าอ้าวเดือนหนึ่งใครไม่จ่ายปรับสิบเท่าเอออย่างนี้ make sense แล้วเดี๋ยวพอเขาต้องจ่ายทุกครั้งทุกครั้งเขารำคาญเดี๋ยวเขาก็มาสมัครสมาชิกเองแล้วทุกคนเนี่ยบังคับให้ใช้ระบบนี้หมดเลยทีเดียวเลยนะครับ วุ่นวายไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ต้องประชาสัมพันธ์อะไรด้วย พอทุกคนวิ่งวิ่งผ่านไอ้เสาต้นนั้นปุ๊บโดนทุกคนแล้วการไม่มีด่านที่ผมบอกเอาด่านออกไปเลยเนี่ยมันช่วยอะไรรู้ไหมมันช่วยเรื่องที่มันไขว้กันเป็นถักโครเชต์ทุกวันนี้นะคนจะเงินสดไปช่อง <laughs> ไม่ต้องแล้วคุณวิ่งมาช่องไหนคุณก็วิ่งเลยเพราะมันไม่มีช่องแล้วอยู่เลนไหนไปเลนนั้นยังไงรถก็ไม่ติด ถ้าไม่มีด่านรถก็ไม่ติด เหมือนสี่แยกไหนที่ไม่มีตำรวจจราจรสี่แยกนั้นรถไม่ติด เชื่อผมไหม <laughs> อ่ะแล้วทุกวันนี้นะถามว่าบางคนเนี่ยวิ่งผ่านไปเนี่ยเข้าไปอ่ะทะเลอะทะล่าไปด้วยวิธีไหนก็ตามแต่เขาอุตส่าห์ห้ามแล้วก็ยังเข้าไปนะฮะ พอเข้าไปแล้วคุณจะรู้ได้ไงอ่าเขามีเว็บไซต์นะฮะผมบอกให้ m flow thai dot com slash mflow slash Unuser Payment เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เข้าไปปุ๊บนะอยากรู้ว่าเราวิ่งผ่านหรือยัง ซึ่งจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องรู้หรอก คุณวิ่งผ่านคุณก็รู้ คุณควรจะสำนึกได้แล้วว่าคุณวิ่งผ่าน โดยที่คุณไม่ได้จ่ายตังค่าทางด่วนค่าผ่านทางอ่ะ คุณก็ควรจะรู้ตัวไหมนะฮะ แต่ถ้าคุณไม่รู้จริงๆนะ มาด้วยใบหน้าใสซื่อจริงๆนะครับ ผมจะบอกให้ คุณเข้าไปที่ลิงก์นี้ แล้วคุณไป search เลขทะเบียนของคุณ ใส่เลขทะเบียนคุณเข้าไปเลือกจังหวัด แล้วก็กดค้นหา ถ้ามีข้อมูลอยู่ในนั้น คุณก็ตามไปจ่ายค่าผ่านทางซะ จบ แค่นั้นเอง นี่สิ ถึงจะเรียกว่า M-Flow ลองไปทำดูครับ แล้วจะเจริญ
ล้ำหน้าโชว์